สวัสดีคุณผู้ชมครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาสอนทำสิ่งที่เรียกว่าพิเศษที่สุดนะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้นะเอามึงบินไปเร็วเกิน <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมีแร่ Demonite ก่อนนะครับซึ่งแร่ Demonite นี้มันอยู่ตรงไหนนะนี่นะครับผมนะก็คือแร่อันนี้นะครับผมเป็นระดับ mythic นะครับหาได้จากโลกที่ 2 เท่านั้นนะครับหาได้จากการที่เราตีลาวาถูกไหมฮะแล้วเราก็มีโอกาสได้เจ้านี้มานะครับจำนวน 1 ชิ้นด้วยกันนะครับแล้วก็แร่ไฟนี้นะครับผมนะจำนวนทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะครับผมนะแล้วก็เจ้าแร่แมกมานะครับแมกมาคืออันนี้นะครับ นี่ครับใช้ 5 ชิ้นด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเรามีแร่ครบหมดแล้วเนี่ยนะครับผมนะให้เรามาที่โลก 3 เลยนะครับซึ่งมันใช้ทั้งหมด 70 เลเวลในการมาโลก 3 นั่นเองนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ70 เลเวลนะครับพื้นฐานนะฮะถ้างั้นมาไม่ได้นะคุณผู้ชมมาถึงแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับผมจากจุดเกิดเดี๋ยวเดินมานิดเดียวตรงหน้าขายน้ำยานะฮะก็จะมี NPC ตัวนี้นะครับให้เราเข้าไปคุยมันเลยนะครับผมนะมันจะเอาแร่พวกนี้ไปทำอะไรกูก็ไม่รู้แหละนะครับผมแต่ที่สำคัญคือถ้าเรามีแร่ตามที่พี่บอกนะครับผมนะมันจะหลอมละลายน้ำแข็งข้างหลังมันให้ดูนะครับดูซิว่ามันทำอะไรได้นะคุยอันแรกนะครับผมนะอันที่2นะปุ๊บ อันดับแรกเราต้องรับ quest ก่อนนะพี่ลืมบอกนะครับ มีอะไรวะอ๋อมีปล่องภูเขาไฟกูก็ว่าอยู่คืออะไรนะครับอันดับแรกนะครับผมนะพี่ข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่งนะพอมาถึงโลก3แล้วปุ๊บเนี่ยให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับผมนะแล้วมันก็จะให้เราเนี่ยไปตามหาแร่ที่บอกนะผมนะใครมีแร่ปุ๊บก็เอาแร่มาใส่แล้วก็เราจะบินได้แบบนี้ครับนี่ครับผมนะ พี่เชื่อว่าแต่ละคนน่ะเดินยังไงก็เดินนะครับผมนะแต่ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วเนี่ยน่าจะไม่ต้องเดินกันแล้วล่ะนะครับผมนะโอเคนะครับผมขอให้ enjoy ครับ
So you're still thinking.